การคอมเมนต์เพื่อนๆแบบไม่สุภาพนะครับ สามารถทำให้ผิดกฎชุมชนได้นะครับเพื่อนๆนี่ผมโดนกับตัวเองนะครับ นี่ด้านบนนะครับผมคอมเมนต์ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆผมเลยบอกว่าเพื่อนๆต้องอ่านศึกษากฎมาตรฐานชุมชนนะครับ การคอมเมนต์เพื่อนๆแต่ละคำก็คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมคอมเมนต์ไปรุนแรงนะครับผม ก็เลยโดนผิดกฎชุมชนนะครับ ก็คือโดนปิดกั้นการมองเห็นนะครับผมโดนมาเป็นเดือนนะครับผมก่อนที่จะ Facebook จะส่งเรื่องมา ก็คือผมทำหลาย ๆ อย่างหลายขั้นตอนนะครับ รายงานปัญหาไปที่ Facebook ต้องรอเวลาอีกประมาณ 1 เดือนนะครับ แล้วก็คือ Facebook จะส่งเรื่องมาที่กล่องข้อความเรานะครับ แล้วก็จะทำเรื่องยื่นอุทธรณ์ไปที่ Facebook นะครับผมแล้วก็ต้องรออีกนะครับผมเลยบอกว่าการทำผิดกฎชุมชนนะครับ เพจของเราจะเจริญเติบโตช้ากว่าเพจของคนอื่นนะครับ เพื่อนๆเลยบอกว่าการทำผิดกฎชุมชนนะครับ นี่สำคัญมากเลยนะครับ ผมเพจของเราเจริญเติบโตช้ามากนะครับ ผมแล้วโดนปิดกั้นการมองเห็นอย่างรุนแรงนะครับ ผม เวลาโพสต์อะไรไปเพื่อนไม่สามารถเห็นเราได้ หรือไม่มีใครเห็นเราเลยนะครับ ผมนี่ผมโดนกับตัวเองนะครับ เลยบอกว่าถ้าไม่โดนกับตัวเองก็จะไม่สามารถมาพูดตรงนี้ได้นะครับ เพื่อนๆนี่เลยบอกเพื่อนๆมือใหม่ครีเอเตอร์มือใหม่นะครับ ผมสำคัญเลยนะครับ ผิดกฎชุมชนลองศึกษาให้ดีนะครับ ก่อนที่จะคอมเมนต์ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ ผมเพื่อนๆ